มาครับมาทำปุ๋ยใช้ในสวนกันนะครับ ทำง่ายใครๆก็ทำได้ ประหยัดเงินไม่ต้องซื้อปุ๋ยอีกต่อไป วันนี้จะมาทำเป็นปุ๋ยปลาเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ปุ๋ยปลาทะเลจะดีกว่าปุ๋ยปลาทั่วไปนะครับ ตรงที่ว่าจะมีธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง แคลเซียม แมกนีเซียม และกรดอะมิโนต่างๆมากมายเลย ที่เห็นเป็นปลาทะเลนะครับ ที่ไปซื้อมาจากแมคโครนำมาสับให้ละเอียดนะครับ เพราะถ้าสับละเอียดแล้วการหมักการย่อยสลายมันจะง่ายและเร็วกว่าปกติมากเลยนะครับ จากนั้นก็เทน้ำตาลลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำตาลทรายนะครับ ที่ไม่ขัดสี ตัวนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์เช่นกัน เทลงไปเลยคลุกเคล้าให้เข้ากัน อัตราส่วนที่ใช้ตัวนี้ใช้ประมาณ 1 กิโลนะครับ หรือว่าถ้าใครมีกากน้ำตาลก็สามารถใช้กากน้ำตาลได้ ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ใช้ช่วยย่อยนะครับ ตัวนี้ใช้ย่อยได้ดีมากเลย ประมาณ 2 อาทิตย์ก็ย่อยสลายได้หมดแล้วครับ ก้างก็ไม่เหลือละ ก็ใช้อัตรา 1 ซองไปเลยนะครับ ยิ่งใช้เยอะยิ่งย่อยสลายได้ไวนะครับ เทลงไป เท่าที่ใช้มาตัวนี้จะย่อยไวที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเป็นจุลินทรีย์หลากหลายสายพันธุ์เนาะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขยำขยำไปเลย ตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อให้น้ำตาลกับจุลินทรีย์ได้คลุกเคล้าไปทั่วเนื้อปลา อาหารของจุลินทรีย์ก็คือน้ำตาลนะครับ แล้วก็โปรตีนจากตัวปลาด้วย พอคลุกเคล้าให้เข้าที่กันแล้ว อีกตัวหนึ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือรำละเอียดนะครับ เน้นว่าเป็นรำใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์เรามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็ให้ใช้อาหารที่หลากหลาย เพื่อให้หัวเชื้อจุลินทรีย์มีความแข็งแรง จะได้น้ำหมักที่คุณภาพดีไปด้วย จากนั้นก็ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิม เดี๋ยวตรงนี้จะเร่งสปีดให้เร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้เวลาขยำค่อนข้างนานกว่าจะเข้ากันนะครับ ขยำพอได้ที่แล้วนำมาปั้นดูนะครับ ไม่ให้แฉะเกินไป เช็คดูว่าวัสดุที่เราผสมเข้ากันได้ดีไหม แบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับ วัสดุที่เราผสม จากนั้นไปเตรียมถังหมักกันนะครับ เราจะใช้เป็นโอ่งเคลือบแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เยอะ นำไปลงถังหมักได้เลย ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้าใครมีโอ่งใบเล็กๆก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะปลอดภัยกว่าพวกพลาสติกนะครับ เทลงไปให้หมดเลย เพราะถ้าหมักด้วยถังพลาสติกเวลากระบวนการหมักเกิดเนี่ย มันอาจจะไปละลายสารในถังพลาสติกนะครับ ทำให้น้ำหมักมีสารพิษตกค้างได้ อีกตัวที่สำคัญลืมไม่ได้เลยคือตัวนี้ครับ น้ำมะพร้าว ตัวนี้เรา ปอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำธรรมดานะครับ ตัวนี้น้ำมะพร้าวจะมีไซโตไคนินที่ช่วยในการยืดการขยาย ของพืชได้ด้วย ถึงจะทำได้ปริมาณไม่เยอะนะครับ แต่คุณภาพของน้ำหมักเรามั่นใจได้ว่าได้คุณภาพดีแน่นอน หรือว่าถ้าใครไม่มีมะพร้าวเยอะๆ ก็สามารถใช้สักลูก2ลูก แล้วก็ผสมน้ำตามก็ได้ครับ ก็จะได้สารเหมือนกัน แต่ถ้ามีน้ำมะพร้าวเยอะๆเนี่ย แนะนำให้ใช้มะพร้าวดีกว่าครับ จะดีกว่า ใช้แล้วเห็นผลไว ประมาณ 7-14 วันรับรองมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน พืชผักจะสมบูรณ์ไวมาก ผักจะกรอบจะหวานโตเร็ว เหมือนเราใช้ปุ๋ยยูเรียแต่เป็นยูเรียทางอินทรีย์ จากนั้นหาพลาสติกมาปิดปากฝาวัสดุที่เราหมักไว้ แล้วหาสายรัดมารัด เพื่อไม่ให้แมลงหรือหนอนเข้าไปได้นะครับ รัดให้แน่นๆเลย ผูกแน่นๆครับ ดึงพลาสติกให้ตึง อย่าให้มีแมลงหวี่แมงวันเข้าได้นะครับ อย่าให้อากาศเข้าได้ การที่เราใช้พลาสติกคลุมแบบนี้เราจะเห็นกระบวนการหมักนะครับ ว่าผ่านไปแล้ว 3 วัน 7 วันเป็นยังไง แล้วเวลาเกิดแก๊สเนี่ย มันจะดันพลาสติกและระเหยออกไปเอง ไม่เหมือนกับในถังหมักที่ปิดสนิทนะครับ จากนั้นนำไปตั้งที่ร่มอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ จะให้ดีก็ไกลจากตัวบ้านนะครับ เพราะว่าเวลาหมักเนี่ยอาจจะเกิดกลิ่น แล้วก็เขียนวันที่หมักวันที่ผลิตอะไรไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้คลิปตัวนี้ทำไว้นานแล้วนะครับ แต่มาพากใหม่เนาะ ก็ตั้งแต่ 62 ละ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ สนใจกดติดตามหรือกดสั่งสินค้าที่ตะกร้าได้เลยนะครับ
หัวเชื้อจุลินทรีย์ผงเข้มข้นใช้ทำปุ๋ยได้ ทำน้ำหมักได้ ช่วยย่อยสลายเศษวัสดุทางการเกษตร ย่อยสลายเศษขยะ เศษผักผลไม้ในครัวเรือน กำจัดกลิ่นขยะ ใช้ผสมน้ำราดกองวัสดุ เศษใบไม้โดยไม่ต้องเผาทำลายให้เป็นเพิ่มมลพิษ